ขวดน้
อ่ะไหนสะกดพร้อมกันหนึ่งรอบ
ำขวดน้ำ ขวดน้ำ
เรา
เราขวดน้ำขวดน้ำไปโรงเรียน
ไหนใครเอาขวดน้ำไปโรงเรียนบ้าง
ใครยังไม่
ปังเก่งมากเราต้องมีขวดน้ำด้วยพกขวด
เราไม่ได้บอกเราไปน้ำไป
อ่ะข้อที่ห้า
เราไม่ได้ขวดน้ำไปเราไม่มีน้ำ
ไหนข้อที่ห้าดูข้อที่ห้าพร้อมกันรอโอทอ
รถ
ทอ
อัวงอพ่วงไม้เอกพ่วงรถพ่วง เราใช้รถพ่วงขนของ
นี่ดูรูปภาพประกอบเป็นไงคะ รถพ่วงใช่ไหมนี่เขาขนของเต็มรถพ่วงเลย
เหมือนเลยวาดอยู่
ใช่ค่ะอ่ะข้อที่หกข้อที่หกพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสาม
น้ำน้ำในโถน้ำทออวนมอทวนไม้เอกท่วมน้ำท่วม น้ำท่วมทุกปีก็มีปัญหา
ดูรูปภาพว่าเขาอยู่บนไหนคะน่ะ
หลังคา
โอ้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรปัน
น้ำท่วม
โอ้น้ำท่วมเขาก็เลยหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคา
แล้วหนีขึ้นมาได้ไง
ค่ะ
ขอเอาได้ไงขอเอาบันไดปีน
อันไหนพูดพร้อมกันสระอัว
สระอัว
ไหนเราหัวเราะเป็นสระอัวสิ
อัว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 
เอาใหม่หัวเราะเป็นสระอัว
อัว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 
เอาแบบติดติดๆกันหนึ่งสองสาม
อัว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 
โอ้เราหัวเราะเป็นสระอัวได้ด้วยนะ
อยากรู้ค่ะ
เห็นไหมหัวเราะได้หลายเสียงสระเลยนะ